ครัว ร่วมบริจาค
สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นการรำ
พิธี
ถวายหลวงพ่อขาววัดบางขยาง
ยกช่อฟ้า 200 บาท ครับพระธรรมโนกุลพร้อมครอบครัวบริจาค ประเพณียกช่อฟ้า 200 บาท นะครับ